สบายดีพี่น้อง
เด้
เท
ลงอีหลีให้ได้เลยนะ
โอ้ย เหยียบคักอีหลี งัวน้อยไปทับ ประทับตาไว้
แม่มันอยู่ทางนั้น เห็นว่าหมู่มันทางนี้
เทอันหน้าบ้านน้องแต้มพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพากันมาชุมนุมอยู่เฮือนน้องเติ้น เติ้น เติ้นเอ้ย ทุจ้าไวๆ ทุจ้าไวๆ หนูแอน สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เออ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อเค้กให้หนูแอนกับเติ้นกับนิวอยู่ แต่ว่าป้าเอื้อยังบ่มีเวลาไปซื้อให้
ข้าวก่อน
จะกิน กินบ่เค้กหนูแอน เอ้ย งึกหัวงึกแล้วว่าซั่น
เมื่อคืนนี่หาย
ไป เดี๋ยวสิไปนั่งกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าตอนนี้หิวข้าว
ไปวันเกิดข้างเฮือน
มา
เรากินบ่อิ่ม
นั่งนำนี่เด้อ
หลายคนเลยเนาะ
เห็นอยู่ปะพี่น้อง
หลายคน
ข้าวปุ้นอยู่ทางใดเนาะ
ข้าวปุ้นอยู่ทางพี่ข้างหลัง ตอนนี้กินข้าว
ทำมาหาเอาอ้วนทางนั้น
ด้ามเสียมด้ามน้ำจะดึง
บ่เห็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ตูบน้อย
เมือบ่อยากเมือ
บ่ เจ้าเอาแม่มันมาทางนี้
โอ้ย เอาให้แล้วบ่เอาเมือ
เอาแม่มันนี่
แม่จะเอามาทางพี่ มันแล่นมาหางัวแล้วน่ะ
เออ ลูกก็หิวข้าวบ่ลูก
แม่ก็หิวข้าวพ่อแม่
เกี่ยวข้าวแล้วมันแก่
กินตำบักหุ่งต้มไก่
แก่
แล้วก็ยังขนมจีนนะพี่น้อง บ่ทันได้อันตกพายด้วย
แก้วไปใส่หมู <laughs> ให้ลูกมันติด
ขอกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็ได้มันติดกัน
เอฟซีบ่ได้เห็นบ่าวจิวเฮิงแล้วพี่น้อง ยังหล่อคือเก่าบ่ เพิ่นบ่ได้ชวนไปตัดผมได้เดี๋ยวนี้
คนละแยก
แต่เก่าเลย อุ้ย ไปเฮ้ย ไปตัดผม
โตแล้วอยู่แต่ป่าเฮ็ดป่าไอ้เจ้า
เอามันคนป่าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้
เราเรียนลงแต่มันคึม ตัดที่มันคึม
หูทางมันเปื้อน มีแต่ป่าอยู่นะ คือแล้วเข้าป่าดูดู
ถ้าเฮาเข้านำมันบ่ได้
เอาเนาะ ลองฮู้คือกันได้
ผัดอันเบิ่งคลิปจุ๊บวันนั้น
ได้บ่
เออ ได้ก็ได้ก็จัง
แต่ม่วนมาได้บ่
มื้อนี้บ่มีคนได้ เฮ็ดมันเบิดอะ
พอไปนั่งรอบเช้าก็ยัง
มันเบิดรุ่นมันน่ะ
บ้านยังได้
ให้ฉันมา
รอบบ่ายบ่ได้ไปนำทุกคนได้เกินกับว่า กินลูกชิ้นเนี่ย
ได้ตำบักหุ่งแก้ลงนะครับ
บ่มีเวลาปานนั้น มันด่วนแล้วหิวข้าว
หิวข้าวจนสั่น จางอยู่ จางอยู่
ตำบักหุ่งน้อยพวกจากนั้น
แม่นๆ
ก็บ่ได้ตี ถามว่าจางอยู่
เขาโทรมาอัน
นั่นยัง
โอ้ย พ่อใหญ่ไปเอาหมากบัวแล้วให้ แม่ใหญ่เลยให้โพดหมากบัวให้ โพดลงเลยเขาก็ขึ้นเอาน้ำ
ใส่กระสอบมาแล้วเนี่ย
เออ แต่ก็บ่พอเขาซ้ำนะ บอก
ว่าบุญถนอมนะ เรามากระสอบกับกระต่ายหนึ่ง แล้วกระทงอย่างขาวง่ายมัดจะถ่ายรถมา โอ้
บอกแล้วว่า
ขาย เฮ้ย เขาบ่ได้ไปปล่อยไว้อยู่หน้าห้างนะ
ถ้ามันอัน ถ้าเราเอาขึ้นมาใหม่ๆ ครับ มันขายดีอยู่ มันแซ่บ ถ้าแห้งคืนอะ
ยามปล่อยกล้วยเขาลง
เขาเอาขึ้นมาฮอดแล้วเราก็ให้โพสต์ให้
ลูกออกแล้วอยู่ไสล่ะ
แต่ถ้ามันแห้งคืนน่ะบ่อยากแซ่บ
คันลงกะ ของบ้านเต้งได้ยังอยู่
อยู่แถวบ้านเฮามันมีกล้วย
เราเฮ็ด 17 หมาก ข้าวบาท ให้หมากบัว 10 มัดตรงนะ ข้าวเดี๋ยวของกับพ่อกัน
หาตัวดอกขาวนั่นมาปลูกมันจังหมากใหญ่
บัน
ขึ้นมาในเฮยขาวหา
ดอกขาวนี่จังหมากใหญ่
ของไผล่ะมี
มันจะแข็งเขา
มันขึ้นนะ
เขาห้องแข็ง หนึ่งจนน้ำ
มีกระชวดอยู่ข้างสวนมันน่ะ แล้วเราเอาให้เขาอีกเอา
ข้างแล้วเดี๋ยวหาเลาะส่งน้ำแข็งเลย
จานยกๆ เลยพี่น้อง หิวข้าว
แม่ลอยก็ไปหาเห็ดปวกเสื้อเขา
ไปหาทางไหน
มาด้วย
ไปจอบมองเก็บปีแล้วนี่ยังวะ ไปแล้วเขาเอาเบิดแล้ว
หาดอก
บ่ทันเขา
เจ้าต้องจื้อมื้อ
โอ้ สั่งจื้อหมองมันออกพอเลย
โอ้ย เจ๊ตุ้ยนะ คันว่าแล้วมื้อออกมื้อนั้นแล้วไปเอาแม่นโลด เป๊ะโลด
ไม่ต้องจดไว้นะเฮ้ย
ไม่ต้องจดไว้
แต่เราบ่ชื่อหมองมันออกอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ลาบันหูได้ว่าเห็ดโตอันน้อยมันออกเดือนนั้นเดือนนี้
ถ้าเราฮู้อยู่บ่อนมันออกในบ่จื้อมื้อ
เขาไปได้เลย
น้องเคอรี่เลยเฮ้ย มันปลอดภัยนะ มันบ่จื้อมื้อนั่นแล้ว
ปีแล้ว
นี่นะ มื้อเช้าบ่ได้ บ่เข้าไปนะ มื้อแลงค่อยเอา จื้อเวลา
คือกันกับอึ่งไปเคลียร์นั่นแหล้ว
จื้อบ่เชื่อปีนี้
เคลียร์ตอนเช้านี่บ่ออก
มันบ่นั่นแหละ มันไหวอยู่
มันยังบ่แลง เพราะว่าเขาเจ้าเก็บออกมา โอ้ย
โอ้ย ยังบ่มีกลิ่นกัน
ปีแรกเลยนะ พากันถือไม้โฟมไปกับกระเตียนะ ปีนี้บ่มีมื้อไป
มันไปจอบเขาเอาสัก
จะไปจอบไหมคะ จะไปจอบไหมคะ
ช่วงเฮือนเขาลงไปนะ ในป่าตรงผักหัวอยู่
ตั้งแต่คือมีแต่หมากพริกอะ
อยากได้บ่
แรกเลยนะ เพื่อนไปเทียบไปแต่ตี 5
หม่องคันนาเด้ หม่อง
มาทางนี้นะ
หม่องเองเก็บนะ กับเจ๊คำนะ บอกให้เอื้อยอาไปจอบนะ
ได้เคิ่งกะต่า
ได้เคิ่งกะต่า
หม่องแล้ว
โอ้ย คันนาผู้ทางลงไปเด้ หม่องแคมต้อนกันนะ ทางลงโคกยูงไง
เออ ไปเคิ่งกะต่าบ่
ในคันนา
ผู้เดียวก็ไปได้เอื้อนมองอะนะ ไปแต่ 3-4 โมง บางทีก็ค่ำไป ได้คืนนี้
ไป
เอื้อนมองอะ
แล้วมันย่านเด้อ กันนะ
แต่เขาเก็บเขาก็ว่า
คือมองบ่ยะอยู่เนาะ
เอาหลังเฮือนเขาก็สิย้านนะ
บ่ได้ บ่หลังเฮือนก็พุกเราไปฮอดป่าอัน
บ่อนเขาเก็บก็เจ๊คำบ่
นี่อัน
ผู้เราก็ไปป่าทางพุ้น
ป่าหัวทางหมอนี่
นี่
นาเหือไผก็เจียวนะหั่นนะ
เก็บเห็ดนะ สุดยอด
นาเหือไผก็อัน
มีท่าน
ขึ้นน่ะเด้
มาเด้อเอื้อย เพิ่นน่ะถอดปัดถอดปัด
เทิงโรงเรียนขึ้นไปมีนาเหือนะ
คือว่ามันดอกเนี่ย
แม่นแล้วเพิ่นละจับอยู่แต่โจม มันมีหมู่จับแต่ตีนหักตับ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 บ่โลด
ก็เลยเฮ็ดปัดหนึ่งปัดหนึ่งนี่มาเฮ็ดคือบ่น้ำมันได้ดอกมันออก
ข่อยก็เก็บสาดอกเก็บ
จ้า
บ่ทันหมู่
บ่ เห็ดน้อย เฮาดึงมันก็ขึ้นฮากมันน่ะ มันบ่ได้
เห็นแต่บ่น้ำถอดปอดถอดปอด
มันคือเห็ดง่าย เห็ดน้อย ดึงเอา ดึงเอาโลด
ชวนทามีไปหาปลา บอกว่าเจ้าถิ่น เอาลง
เจ้าถิ่นพาลงมาตอนนั้นแล้ว
โอ้ย คิดเห็นหมดอยู่เด้ว่าคันว่าถิ่นแล้วบ่มีลง
แต่ว่าที่พาไปบ่มีปลาลงเนาะ
ย่างตายโลดว่าคันฝนตก
ตกแห้งสิลง
ปีนี้เจ้าจิ้งก็บ่พาไปใช้เบ็ดกบเลย
กินบ่ข้าวปุ้น
บ่อยากบ่
บ่อยากกุ๊บ
น้ำจะกินข้าวปุ้นอยู่
กิโลละ 200 ไปเลย
กินข้าวปุ้นบ่
โล 200 บ่
ยังโล 200
กบ
เขาขายอยู่ซุมื้อ
เขาขายอยู่ 200 อยู่ซุมื้อ
ตัวใหญ่บ่
กบน้อยกบห่านนะ
ซ้ำ 2 นิ้วบ่
2 นิ้ว 3
จะเอามาแต่สายมัน
ทุกคนป่นกินแซ่บเลยนะ
ค่อยเอานั่นน่ะ ค่อยไปเกลือเป็ดเมืองคำเขาลุกแต่เช้า
ช้างอีหยังที่อันอยู่ในขี้ดินน่ะ ลูกก็บ่ได้เปิดเด้อ เป็ด ในขี้ดินแหละ มื้อเขาขึ้นตัดหญ้ามื้อแรก
ที่มีหยัง
อยู่ในกล้องอีกในขี้ดิน
ในขี้ดินกล้องอยู่ในอันกกหุ่งน่ะ
อยู่แถวหม่องเฮามุงจะลำนี่เด้ มันก็ลุกก็ลุกเฮาอะ
กบ บ่แม่นกบบ่ มันเคยมันดองเฮาอยู่แล้วนะ กบนะ
มันเข้าดูได้
ตัวปิดไว้อยู่ได๋ มันตัวเป็นฮูนั่น
เป็นเป็ดน้อยบ่
อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดินพุ้น อยู่แคมห้องน้ำพุ้น
อิ่มนะ
กบ กบกับหนู
เออ บ่กบกับหนูนี่บ่ มันก็ลุกลุกเฮาก็แล้ว ตัวยังกบมาขังไว้ เฮาก็บ่ได้เปิดเบิ่งละ
กบมันก็แล่นเฮาอยู่นะฮะ
ฮะ ขายข้าวปุ้นนั่นนะจับหนึ่ง
ทำอันนี้
ขายข้าวปุ้นบ่ เหนียวเนี่ยเอาหลายอยู่
กะเพรานอนหน้าเนาะเฮ้ย
ธรรมดา
ตำปกครับ บ่ลุกเบิ่ง
นี่ไงครับ
แมงดา ตำทั้งที บัดเฒ่าน่ะไปนอนแล้ว แล้วลุกเบิ่ง เอ้ย แล้วได้ขึ้นนั่นน่ะที่หาโต
โอ้ย กี้เอ้ย ตำกล้องคอยกี้
ตัวนึงนะคุบบ่ทัน ตัวเหลือง ตัวใหญ่กว่ามื้อนั้น
มีสองโตพุ้นใด คู่กันมื้อ
อันนี้นะก็เพิ่นสิกำไปฆ่าวันอันเอาแยงโต้งปากน้ำบ่อนเป่งน้ำออก
โอ้ย ภายในหน้าบ้านนั่น มาหากินแมงไม้ เมื่อค่ำๆ นั่น นั่งเขามอกกะแมกมันกินแมงไม้แถวหน้าเฮือนนะ
เอาเบ็ดที่ไปแทน
กระโตหัวเลยนั่น
กินบ่ลูก
คันแม่นเยื่อน
เฮ้ย ตกกะลอยน้ำไปเองนะ อีกบ้านนึง
โอ้ กินเข้าไปแล้วก็คือบ่เซาสั่นจักเทื่อบ่
เปิดถ่ายคลิปเด้อ
ยังจักสั่น
มานั่งพี่มา
มือนี่ก็ได้
โอ้ย ให้มันทันอิ่มซะเนาะ
เราอิ่มนะ กินแน่นอนนะ
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวปุ้นก่อนจักบาท
กินข้าวปุ้นก่อน
หาแนวเห็นได้เฮา
โอ้ย มากินข้าวปุ้นได้อยู่บ่เนี่ย คือจะอิ่มข้าว
ใช่แม่นว่าเอาส้นเขาดากเจ้าดำเลยเฮ้ย เบิ่งให้ซักให้ก่อน
ตำบักหุ่งน้อยโพด
ตำบักหุ่งน้อยโพดแล้ว
เจาะเบิดหมากหนึ่ง
โอ้ย ก็ซ้ำโคกหม้อนั่นแล้วเหรอนะ
ที่แค่ไว้กินแล้ว
กินตีนบ่ได้ กินข้าวปุ้นแล้วบัด เบิ่งแม่ป้อนเบิ่ง ก้มลง
กินบ่ข้าวปุ้น ให้สิเอาให้
ก้มลง นี่เบิ่งสิซับให้นี่เบิ่ง
ข้าวปุ้นบ่เยอะ
เจ้าอิ่มแล้ว
ก้มลง ก้มลง
ป้าอิ่มแล้ว
เขาอิ่ม อิ่มแล้ว
มันต้องเย็นมันจึงแซ่บ
ร้อยมานั่งข้างนี้ไหม
เปิดพัดลมทางใส่เปิดไปแล้วนี่ เอาออกก่อน น้ำข้าวปุ้น
พัดลมเนาะ เปิดน้ำมือนี่
โอ้โอ้
มันอยู่เนาะ
เบิดแล้วต้มไก่
ย่างได้
ได้บ่ เนาะ เราเข้าไปเอาก็ได้
ปุ่นมาเอาดู
เอายาแล้ว
เอาจ้ำๆ เอาจะเอานี่
เอาละพี่น้องกินข้าวปุ้นกันนะ
บ่ มันอยู่ที่เลยสิจับให้ฉันดอก คัน
บ่ กินนะ บ่
น้ำมาบ่
เอาจับหนึ่ง
เพิ่นน่ะเบิดจับหนึ่งเหรอ
มาชิมตอนมันยังฮ้อน
ไปชิมตอนน่ะบ่ฮู้จักรสชาติ
มันฮ้อนโพด
มันฮ้อน
บ่แม่น กินน้ำมันน่ะแล้วแต่ไป แต่มันหนาปาก
คันได้กินน้ำนั่นแหละนะ ซิมก็ยกซื่อๆ อยู่
ก้มลง ก้มลง
ขึ้นคือว่าในปาก
กินน้ำมันแห้ง
มันค่อยได้จับลง นี่เด่น เอา นี่ใส่บ่ เอาน้ำใส่ก่อน ใส่หมากกระถินบ่ ตักใส่ให้ละสาวแม่เฮ้ย
ยังฮ้อนอยู่
อุ่นๆ พอดีแซ่บ
กะปิจะเบิดแล้วปะ ยัง เฮ้ย กะปิ เฮ้ย เอากะปิมาให้เจ้าดำแน่
ขีดเลิกมัน
จัง พริกน้ำเด้อ จังไรก็เอาหมากเผ็ดดิบนำเด้อ
หมากพริกนะ พริกน้ำ เด็ดในต้นมานี่ เฮ้ย
เฮาเนี่ยหมากพริกดิบเพิ่นน่ะบ่ได้อึด
ค่อยพอแล้วได้
พอแล้วจิ้ว
ตัวนี้เอาบ่
ไปเอาไปนี่
เอาไปกินข้าวปุ้น
คบกันแล้ว กินข้าวปุ้น ป้าก็น้ำในเพชรเด้อ เอานี่ อ่ะ
เจ้าหาหยังบ่ดี
น้ำแม่
เอา จอกได้มีอยู่ทางนั้น
มี มี
เอาพอ กะปินะ บ่เห็นบ่ตั้งอยู่แถวบ่อนนั่นน่ะ
นั่งใหม่ก่อน
มันก็ตั้งอยู่ในหั้นแล้ว หลังตู้นั่นแหล้ว บ่อนนั้นปลาแดกแป้งนัวนั่นแหละ กระปุกบักใหญ่เติบมันก็บ่เห็นบ่
ต้องให้บ่อาจเด้อกินโซขนมจีน
เคยเอาน้ำใส่
อ้าว เห็นบ่ได้
เฮามักเบิ่งอันนั้นน่ะ
เฮาเบิ่งเลย
คนจีนนั่นเขาเจ้ากินขาหมูขาหยัง
โอ้ มันกินหลาย พอเบิ่งว่าตัวน้อยๆ พอกิน
กินไข่กินหยังอันเด้
มันกินหลายโพด
เทื่อละลูกละลูก
ยัดเทื่อละลูกเทื่อละลูก
ตาย มันคือบ่แค้นวะ
เขามันสายกินอยู่แล้วเฮ้ย
มันแค้นนำบ่ทัน
นี่เฮ้ย เอาต้นนี่บ่มีติ
บ่จ้า มันแค้นนำบ่ทัน
เฮ้ย สิอีกเฮ้ย กี่มึงยา
คือสิเป็นไหลลุดๆๆๆ ลงไป
ไปทางในนะ เราอิ่มแล้วอะ
ยำ
เราย่างหลายโพดไปแล้ว ขาดตอน เบิ่งในอันเกิดกิน
จังว่าเพิ่นเอากอไผ่ลงมาจังนั้นซับมันจะห่มนี่นะ
มันโหกเพิ่นนะ
โอ้ย โอ้ย ลอยว่าออกดีใจเลย
เติ้น
เดี๋ยวมันพริกนะยังอยู่ปะ
เติ้นเอ้ย แซ่บบ่
เมื่อไหร่อย่าลืมเด้อ
ยกโป้ดู
ยกเอาโลด
ยกโป้
ยกโป้นะได้ ยกโป้ให้บ่จิ้วเบิ่งแหน่ ฮือ ฮือ ได้ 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 โอ้ ทางนี้ได้หันกล้องมาทางนี้
ค่อยว่าสิเอาไปปลูก เอาไปปลูกแล้วเจ๊ดำ
เอาไปปลูกให้แม่จุเพิ่นมันสิเฒ่าค่าดีเลย
ค่อยอันสิถ้าเอาเบมักพริกดอนำเจ๊ตุ๋ย
มาอย่าว่างเลย
เออ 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 เออ
เฮ้ย เอามา มากระทิน
ตกเลยฮะ ตกนะ
เออ เออ โอ้ โอ้ โอ้
ดอกมันยาวอยู่ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเลย ลาพาจากก่อนละกันเนาะ กินข้าวปุ้นอยู่เฮือนน้องเติ้น มื้อนี้สบายดีเด้อจ้า โอ้ บ่าวจิ๋ว โอ้ บ่าวจิ๋ว กำลังสิหันกล้องไปยา
เอา หันมา หันมา
เอฟเฟกต์
จ้า
เอฟเฟกต์บ่
อย่านะ อย่านะ จ้างสามขวดนะวันนี้เนี่ย เออ เนาะน้องแอนเนาะ ทุจ้า
ไปนำหลัง
เออ เดี๋ยว
เฮาผู้บ่ได้สูบนี่ซ้ำกับสูบกับเพิ่น
เอาเอื้อว่างมื้อใดบ่เอื้อสิไปซื้อเค้กให้
ขอบใจได้แล้ว
มื้ออื่น
โอ้ มื้ออื่นบ่เฮ้ย
มื้ออื่นก็ขึ้นไปส่ง ค่อยจะก็เอาไปเลหน้าเลย
มื้ออื่นน่ะสิเมือบ้านตินะ ได้เห็ดเมือต้อนแม่จักโล
สิละว่า 10 ฮอดบ่ 10 ถุง
โอ้
เห็ดทั้งเห็ดรวม เห็ดปวก
บ่
ฮะ
มาเกี่ยวข้าวบ่
เออ เราเกี่ยว
อันนี้เข้าใกล้ๆ ลูก
ไปแล้ว
แล้วอันนั้นมันน้ำท่วม
ขอบใจหลายๆ ครับ
น้ำ